สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเล็กรถมือสองคัดรถสวยคุณภาพเกรด เอ ค่ะ วันนี้บอกเลยว่า special มากๆ มีรถเข้าใหม่มาให้ชมกัน ก่อนชมคลิปกดไลค์กดแชร์ subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้น้องหนูเล็กกันนะคะสำหรับตัวรถวันนี้นะคะพี่ๆคะเป็นรถ turn ค่ะ ลูกค้าหนูเล็กนำเข้ามา turn เองนะคะ เป็นตัวท็อปสุดเลยด้วยสำหรับเจ้าตัว Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะคะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า ตัวท็อปสุดสีขาวมุก เจ้าของเดิมดูแลดีมากค่ะ ติดสเกิร์ตมารอบคันเลย ที่สำคัญคันนี้เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กว่าโลเท่านั้นนะคะ ย้ำคือ สี่หมื่น กับเศษเศษโลเท่านั้นเองนะพี่ๆขาใครที่ตามหารถไฮบริดเลขไมล์น้อย ประหยัดน้ำมันอยู่นะคะ รีบเลยค่ะ รีบจับรีบจองเข้ามาได้เลย เพราะหนูเล็กบอกเลยว่ารถคันนี้อยู่ไม่นานแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ แรงม้าเขาวิ่งได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเลย อันนี้คือสภาพรถที่เพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้ล้างด้วย หนูเล็กให้ลูกค้าดูแบบสดๆ ดิบๆ แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูในเรื่องของโคมไฟด้านหน้าค่ะ ไฟด้านหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime Running Light นะคะ แล้วก็สปอตไลท์คู่หน้ามีให้พร้อม กันกระแทกด้านหน้าเนี่ยเป็นโครเมียมค่ะ ตรงกลางลำนะคะ จะเป็นโลโก้ของเขาที่มีเรดาร์นะคะ แล้วก็เป็นแสงสีฟ้าของตัวไฮบริดที่ฝังอยู่ค่ะ ตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ แล้วก็สเกิร์ตเขาเนี่ยจะเป็นสีขาวตัดกับลิ้นสีดำแดงนะคะ สวยลงตัวมากๆเลย คันนี้ได้สีขาวมุกไปด้วยพี่ๆขาตัวล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กเขาให้มาเป็นสี two-tone เดี๋ยวปรับสภาพขัดแม็กให้ใหม่พร้อมใช้แน่นอน ยางได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยวทางร้านพิจารณาเปลี่ยนยางให้อีกทีหนึ่งนะคะ ในส่วนของข้างแก้มติดโลโก้ไฮบริดมาด้วยค่ะ สเกิร์ตมีมาให้รอบคันแบบนี้เลย กระจกมองข้างนะคะ ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว แล้วก็ติดตั้ง blind spot มาด้วยค่ะ ในส่วนของมือเปิดได้เป็นโครเมียมพร้อม keyless กุญแจคันนี้ได้ สอง ดอกครบๆเลย ติดฟิล์ม ติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน ตัวรถโอ้โหเส้นสายตัวรถบอกเลยว่าไม่มีรอยบุบลักยิ้มเหลี่ยมสันคมชัดมากๆ หนูเล็กดีลกันกับเจ้าของคันนี้ด้วยตัวเองนะคะ ถึงรู้ประวัติว่าคันนี้ลูกค้าใช้งานน้อยจริงๆ ลูกค้าใช้งานอยู่ในกรุงเทพอยู่แถวรามนี่เองพี่ๆขาใช้งานน้อยเพราะลูกค้ามีรถหลายคัน แล้วลูกค้าอยากขยับไซส์ให้ใหญ่ขึ้น ก็เลยนำเข้ามา turn เพราะว่ารถที่ลูกค้าเนี่ยมารับไปก็เป็นรถคันขนาดใหญ่แล้วก็เลขไมล์น้อยเหมือนกัน ซึ่งลูกค้าใช้รถไม่ได้เยอะเลย แล้วก็ใช้รถแบบทนุถนอมเข้าศูนย์ตรงตลอดแน่นอนนะคะ นี่แผงประตูค่ะ ให้แผงประตูมาเป็นสีดำมือเปิดเป็นโครเมียมแบบนี้ค่ะ แล้วก็ที่จับนะคะเป็นสีดำเงานะคะ ตัดกันกับสีเงินสวยมาก ลงตัวสุดๆไปเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยก็นี่ ให้ดูนะคะ หัวน็อตนะคะ เสาบีไม่มีรอยหมุนคันไขอุ้ยมือหนูเล็กไปโดน ไม่มีรอยหมุนคันไขนะ สภาพเดิมเนียนมากๆเลย แล้วก็ตัวขอบยางนี่ขอบยางเขาไม่เปื่อยยุ่ยค่ะ เบาะได้เป็นเบาะหนังทรง bucket seat เดินตะเข็บด้ายสีขาว ตัวเบาะสภาพสวยกริบค่ะพี่ๆขานี่ตัวเบาะ เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะ โอ้โห แสงไม่ค่อยดีเลย เบาะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะคะพี่ๆ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยที่เป็น multifunction พวงมาลัยของ Toyota Altis เนี่ยมันจะมีในเรื่องของความบางของเขานะคะ มันก็เลยอาจจะมีริ้วรอยรอยถลอกบ้าง นิดหน่อยเนาะเดี๋ยวหนูเล็กดูเรื่องปรับสภาพให้ ปุ่ม push start อยู่ด้านนี้ค่ะซ้ายมือ เดี๋ยวสตาร์ทก่อนเนาะนี่ตัวพวงมาลัยเขา ระบบเซตค่าความปลอดภัยต่างๆ อยู่ด้านขวามือนี้ค่ะ เตือนก่อนชนนะคะ Adaptive Control นะ โหมดต่างๆของตัวรถนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นในเรื่องของตัวเครื่องเสียงเปลี่ยน Channel Speaker Phone แล้วก็ตรงนี้เลขไมล์ สี่หมื่นหกร้อยหกสิบเจ็ด โล สุดยอด ไมล์น้อยจัดเลยคันนี้พี่ๆขา warranty ของแบตเตอรี่อยู่เหลือๆเลยค่ะ แล้วก็หน้าจอนะคะเขามี Navigator นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้ค่ะ เดี๋ยวลองใส่กล้องถอย อ่ะในส่วนของรายละเอียดพิกเซลของกล้องถอยก็พอได้นะคะสำหรับ Altis ไม่ได้แย่เลยกำลังดีค่ะ หน้าจอเขาเป็นทรงสปอร์ตมาแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแอร์ที่ได้เป็นแอร์ออโต้ค่ะแอร์ออโต้มานะคะ มีระบบ Eco มี Heat ทำความอุ่นให้ด้วย คันนี้มี Wireless Charger มาให้นะคะ แล้วก็มีโหมดในเรื่องของ เดี๋ยวขอปรับนิดหนึ่งอ่ะตรงนี้จะเป็น อี วี Mode นะคะ A off กันลื่นไถลอ่ะกันลื่นไถลแล้วก็ Drive Mode นะคะ โหมดการขับขี่ของตัวรถนั่นเอง สังเกตดูที่หัวเกียร์ หัวเกียร์นะคะ ไม่มีรอยถลอกเลยพี่ๆ หัวเกียร์ใหม่มาก อุ้ยทำไมแสงเป็นอย่างนี้ หัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกนะคะ นี่สภาพหัวเกียร์นี่คือกริบมากๆนะคะ นี่ยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะลูกค้า เกียร์ได้เป็นออโต้แบบถุงนะคะ มีเบรกโฮเบรกไฟฟ้า ขอบเกียร์เนี่ยเป็นสีดำเป็น no black ค่ะ แล้วก็กุญแจมีให้สองดอกครบๆแบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ คู่มือมีสองเล่ม สมุดลูกค้าก็ยังไม่ได้ใช้เลย เบาะนั่งด้านข้างก็กริบนะคะ ลูกค้าเขาบอกว่าเขาไม่ไม่ค่อยได้ขับนะคะ ถ้าขับก็มีแค่ไปกับสองคนกับภรรยาเท่านั้นเอง ข้างหลังคือไม่ได้ใช้ไม่ได้นั่งเลยนะ แผงประตูใหม่ไม่มีรอยถลอกแล้วหลังคาไม่มีรอยยันเจิมค่ะ ม่านบังแดด โอ้โหสะอาดอะ <laughs> นี่รถยังไม่ได้ล้างอะสะอาดอย่างนี้อะลูกค้า คือต้องรีบเลยนะคะ ต้องรีบเลยหนูเล็กบอกเลยว่าคันนี้คือถ้าถ้าหลุดไปอะไม่รู้ว่าจะได้เข้ามาอีกทีเมื่อไหร่ด้วยสภาพสวยๆแบบนี้นะคะ มาเดี๋ยวมาต่อกันด้านหลัง ด้านหลังนะคะก็นี่ ตัวเบาะสภาพสวยกริบเช่นกันนะคะ หัวหมอนมีมาให้สามตำแหน่งแล้วก็มีที่พักแขนเห็นไหมใหม่ขนาดไหนเขาไม่ได้ใช้อ่ะมันใหม่มากไม่มีใครได้นั่งข้างหลังเลยพี่ๆเบาะสภาพกริบมากค่ะมีที่พักแขนมาให้ด้วยแล้วก็มีแอร์นะคะแยกมาให้แบบนี้ด้วยสวยแจ่มจริงๆนะคะนี่ให้ดูเลยรายละเอียดหนูเล็กบอกเลยว่าคันนี้พี่ถ้าพลาดไปเสียดายมากๆเลยเสียดายมากๆเลยไม่อยากให้พลาดไม่อยากให้หลุดมือกันไปเลยพี่ๆค่ะ อ่ะนี่ สีมันเฟดลงแป๊บหนึ่งนะคะมามาที่ด้านหลังกันบ้างค่ะด้านหลังเนี่ยตัวกระจกไล่ฝ้าเขาก็ติดตั้งมาให้แล้วแล้วก็มีสปอยเลอร์นะคะที่เขาติดมาเป็นสีดำตัดกันไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะเซ็นเซอร์ด้านหลังมีมาให้สองจุดนะคะพร้อมกับกล้องมองหลัง นะคะสเกิร์ตด้านหลังมีครบแล้วก็มีตัวไฟเบรกทับทิมค่ะคันนี้นะคะเดี๋ยวดูเล็กพาไปชมห้องเครื่องกัน เดี๋ยวก่อนชมห้องเครื่องเดี๋ยวเรามาดูส่วนนี้ก่อนค่ะพี่ๆค่ะช่องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่กว้างมากนะคะมีถาดรองมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็อุปกรณ์ครบชุดแน่นอนนี่ล้ออะไหล่ยางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบชุดเลยนะคะแล้วตัวรถนี่ไม่มีร่องรอยสนิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัวซีลยางมะพร้าวเหลืองแบบนี้ไม่มีการเก็บมาอย่างแน่นอนสภาพนี้เลยฝาแท้เดิมนะคะพี่ๆทางช่างเราจะซื้อเราตีราคาให้บอกเลยว่าโอ้โหรถสวยจริงนะคะรถสวยจริงคันนี้ไฟท้ายเดิม นี่ได้ไฟท้ายมาเดิมๆแบบนี้เลยโอ้ยมองไม่ค่อยเห็น อ่ะนี่ไฟท้ายเดิมนะคะฝาท้ายไม่มีรอยบิดเบี้ยวหรือผิดรูปนะสภาพเดิมอย่างนี้ค่ะพี่ๆขา สวยไหมสวยเนาะเดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องกัน มากันในส่วนสุดท้ายนะคะคือส่วนห้องเครื่องนั่นเองค่ะตัวเครื่องได้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี แรงม้าวิ่งได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้าเป็นการทำงานควบคู่กันระหว่างไฟฟ้ากับน้ำมันเขาจะทำงานสลับกันไปตามกระบวนการของเขานะคะตัวเครื่องเครื่องเดิมค่ะเป็นเครื่องสี่สูบนะคะประวัติเครื่องไม่เคยมีถูกถอดเปลี่ยนแต่อย่างใดเครื่องไม่เคยมีความร้อนค่ะตัวรถสวยโครงสร้างเดิมนะคะที่สำคัญเนี่ยเจ้าของเดิมโอ้โหเขาดูแลดีนะคะก็ต้องชมเลยว่าดูแลดีจริงๆนะคะในส่วนของตัวค่ะโคมไฟก็ไม่มีร่องรอยแตกหักนะคะหน้าไม่มีรอยยุบหรือรอยดึงแต่อย่างใดค่ะอุปกรณ์ฝาทุกอย่างอยู่ครบนะคะ คิว ซี ชัดเจนค่ะแบตเตอรี่เดี๋ยวหนูเล็กเช็คให้ถึงรอบเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนให้เลยค่ะของเหลวจัดการดูแลให้นะคะแล้วก็ตัวโช้คฝั่งนี้ไม่มีสนิมค่ะ ฝากระโปรงนี่ฝากระโปรงมันมีเขม่าเนาะอันนี้โลโก้เดิมโรงงานนะคะแล้วก็สติกเกอร์อยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งเลยพี่ๆมันมีเขม่าเพราะว่าเรายังไม่ได้ล้างนะคะเดี๋ยวพอเราล้างปุ๊บเนี่ยมันจะเอี่ยมมากหนูเล็กรีบมารีวิวให้พี่ๆได้ดูก่อนเลยว่ารถเข้าใหม่สภาพแรกเข้าเป็นยังไงสวยขนาดไหนขนาดแผ่นกันความร้อนยังใหม่เลยบอกเลยคันนี้ได้ไปถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่หา Toyota Altis หนึ่งจุดแปด Hybrid High อยู่คันนี้หนูเล็กบอกเลยว่ายังไงต้องถูกใจ ตอบโจทย์แน่นอนนะคะสำหรับราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห ย้อนแสงมากนะคะ ผ่อนคันนี้ rate อยู่ที่ประมาณ เก้าพัน สำหรับการจัดฟรีดาวน์นะคะ ใครที่อยากจัดเต็มฟรีดาวน์นะ สามารถแจ้งมาได้เลยค่ะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มีเครดิตจัดยอดได้ ดอกเบี้ยพิเศษจัดให้ อยากได้อะไรหนูเล็กจัดให้ ขอแค่ติดต่อเข้ามา รถคันนี้รับประกันอยู่ไม่นานนะคะ อยู่ไม่นานแน่นอน เดี๋ยวหลังจากหนูเล็กถ่ายคลิปเสร็จ เขาจะนำรถไปปรับสภาพแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่หารุ่นนี้อยู่รีบโทรหาหนูเล็กด่วนเลย ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 เบอร์นี้เซลล์หนูเล็กดูแล ดูแลตั้งแต่พาดูรถนะคะ พาทดลองขับ นะคะ จัดไฟแนนซ์ ส่งมอบรถและบริการหลังการขาย เพราะฉะนั้นมาค่ะ มาเป็นลูกค้า มาเป็นญาติมิตรพิษอามาเป็นญาติมิตรสหายกัน มาเป็นพี่น้องกันนะคะ หนูเล็กดูแลเหมือนญาติมิตรแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณพี่ๆมากเลยนะคะ ก็ตื่นเต้นสำหรับคันนี้อยากรีวิวให้ชมกันนะวันนี้เดี๋ยวหนูเล็กขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ